เรามาดูฮะเรื่องเรื่องที่ต้องบอกว่าชงนใจในโลกโซเชียล
เออ
ว่ามีรถคันหนึ่งสีดำเนี่ย
เออ
ขับย้อนสอน
โอ้
ขับเป็นสิบกว่าโล
โอ้
คนก็สงสัยเอ๊ะทำไมขับแบบนั้น
อ้าว
เดี๋ยวเราลองไปย้อนดูคลิปต้นเหตุกันครับว่าทำไมเขาขับแบบนี้ย้อนสอนเป็นกิโลเลี้ยวคดเคี้ยวเลี้ยวรถเป็น
เออ โอ้
โอ้โหต้องบอกว่า อลหม่านกันเลยข่าวนี้ไปชมฮะ
ตายแล้วโอ้ยเนาะ
นี่แหละฮะจุดเกิดเหตุบริเวณสี่แยกพนมสารคาม
อ๋อ โอ้
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
เออ
ซึ่งบอกว่าคุณลุงวัยเจ็ดสิบปีเนี่ยแหละ
ค่ะ
คนขับรถคันนี้ แกต้องบอกว่า แกสติสตังค์ไม่ค่อยดี
อ๋อเหรอโอ้ถึงได้เป็นอย่างนี้นะไปไงมาไงนะเดี๋ยวลุงขา
ขับ ขับรถเลอะเลอะเลือน
เออ
บอกว่าโอ้โหขับย้อนสอนไปกว่าสิบกิโล
เออ
จนวันนี้ฮะชาวบ้านในโซเชียลบอกว่าใครเนี่ยเป็นคนขับช่วยมามอบตัวกับตำรวจทีวันนี้ผู้ใหญ่บ้านพร้อมลูกบ้านพาลุงครับมาแล้วฮะสถานีตำรวจภูธรพนมสารคาม
โอ้โหโอ้ลุง เออ เออ
พาคุณลุงไปเจ็ดสิบปีนี่
เออ
เสื้อลายคนนี้นะฮะแต่ผู้ใหญ่บ้านที่พามาก็บอกว่าลุงแกเนี่ยสติสตังไม่ดีแล้ว
เออ เออ
ลุงแกเนี่ยสติฟันฟันเฟือนเฟือนไปแล้วแต่แกไม่ยอมรับเอาลองไปฟังเสียงลุงหน่อยว่าลุงแกจะยอมรับยังไงฮะคุณลุงครับ
โอ้ เออ
ย้อนศรนะครับลุงไปไหนมาครับ
ถึงมาเบิกตังค์ให้
อ๋อจะมาเบิกตังค์อ่าแล้วลุงแบบพอทราบไหมครับว่าตรงนั้นคือมันเป็นอ่า รถเดินรถอ่าไม่ได้ไม่ไม่ได้สวนทางอะครับ
ผิดช่องจำไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้อืม
ก็
โอ้ย
น่าสงสารลุงนะคะ
น่าสงสารคุณลุงนะครับ
เอ อ
เห็นลุงแบบนี้แล้วนึกถึงพ่อตัวเองครับ
เออ เป็นยังไงคะคุณพ่อเป็นยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยนี้น่ะ
เคยเคยขับรถหลงแบบนี้
เอาเหรอ
แม่บอกให้ไปดูแมวอีกบ้านนึงแต่ขับไปหายไปเป็นครึ่งวัน
เออ เออ
โทรก็โทรโทรศัพท์ลืมมันไป
เออ เออ
แล้วพอเขาบอกกู้พงกู้ภัยบอกตำรวจตะเวนค้นแจ้งความไปแล้วฮะไปเจอที่ไหนรู้ไหมฮะ
เออแจ้งความหมดเลย เออ เออ ที่ไหนจ๊ะ
เจอที่ปั๊ม
ที่ปั๊ม
แม่แม่
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันแม่ถามว่ามาทำไมอย่างนี้บอกแม่ว่ามา
เออ เออ
service
มา service <laughs> จากให้ไปหาแมว
โอ้
ไป service เออคุณเนี่ยเนี่ย
โอ้ เนี่ยเหมือนกันเลยฮะเคสเดียวกันนะฮะบอกว่ามีผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านอย่าให้ขับรถเลยเพราะว่าแกก็อาจจะหลงหลงลืมลืมบ้างนะฮะคน
เออ เออ ผู้สูงอายุนะคะต้องดูแลกันนิดนึงนะคะด้วยช่วยดูคุณพ่อคุณแม่ด้วยนี่ดีนั่นนะคุณลุงก็ไม่เป็นอะไร
ใช่ ครับ
และคุณพ่อจัมโบ้ก็ปลอดภัย
ปลอดภัยฮะอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ
เออ อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะคะ
ดูแลกันไปครับ
เออ
สำ